สวัสดีครับวันนี้ มาเปิดรายการที่ท้องทุ่งนานะครับ แดดร้อนมากนะก็วันนี้มาบ้าน ประธานกลุ่มนะครับประธานประธานกิตติมศักดิ์นะครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะ นาก็กำลังสวยนะครับ กำลังข้าวกำลังออกรวงนะครับ ก็เดี๋ยว เข้ามาดูในบ้านนี่เป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านสวนเราก็มาเยี่ยมมาเยียน พี่น้องเรานะครับ นี่ก็ สมาชิกก็มี สามลำนะครับวันนี้ก็ ตัวสปอร์ตมาได้ตัวสปอร์ตมาได้นะครับ สปอร์ตมาได้แล้วก็ นี่ก็รถเรานะครับ อาร์ วัน กับ L นะฮะนี่ก็เป็นบ้านนะครับ นี่บ้านสวนของฉัน นะครับ ก็มี activity ครับวันนี้มีกิจกรรม นี่เรามีกิจกรรมครับสมาชิกก็กำลัง ง่วนๆกันอยู่ จะหาปลา วันนี้จะหาปลากันดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ปลากันหรือเปล่า
พี่ไม่กินเลยนั้นแฟนบอกว่าพี่บอกปล่อยเถอะ
กำลังนั่งอย่างเชิงกันอยู่นะฮะ
แล้วยี่สกไม่เคยตั้งแต่ปล่อย
นี่ครับบรรยากาศบ้านสวน
ตั้งแต่ปล่อยสามปีอ่ะไม่เคยไม่เคยได้กินเลยอ่ะสักตัวเพราะว่าไม่ทัน
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้ปลาไหม จุ๋มจุ๋มเฮีย
Run. แข็งแข็งสิงเหรอ
ประธาน
นายเขา
ประธานกำลัง จัดแจง เตรียมแหนะครับ
มุมนั้นดีครับ
มุมไหนครับ
มุมนู้นดีกว่าครับ
เอา เอา กลมๆสวยๆนะฮะปลานี่เรายังไม่พูดถึง ปลาเราจะถ่ายเอาตอนจบ
มุมไหน
มุมนู่น
นู่นเลยนู่น
อ้าวตามมาเปล่าตามมาดิ
ไม่ ไม่ตามเอาตรงนี้แหละภาพจะได้สวยๆ
แหมันใสจะมองเห็นหรือเปล่า ไกล
เดี๋ยวรอเป็นกำลังใจให้ประธานนะครับ
เข้าที่
<laughs> อันนี้จิ้มตูดได้พุ่งไปน้ำใช่ไหม อันนู้นอันนู้นหน่วยพิฆาตที่หน่วยสวัสดนั่งรอหน่วยสวัสดนั่งรอ
โอ้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ติดยอดว่าติดยอดแน่แน่ฝรั่งแน่ ต้องวิ่ง
เออลุ้นลุ้นระทึก ลุ้นระทึก ไป
ตีนลอยข้างหนึ่งเรียบร้อยติดกระดุม
ได้ไหมเนาะ
ไม่ได้หรอกติดกระดุมตีนไม่จมข้างหนึ่ง
โอ้ยเสียไฟขึ้นแล้วเนี่ย
กองเชียร์ครับกองเชียร์ เดี๋ยวรอดูผลงานเขาว่าได้ไม่ได้
เหมือนเล่นดูสระว่ายน้ำ
โอ้ยอย่างใหญ่ใจเย็นๆตัวใหญ่เลย
มันเข้ามันเข้าเขาแล้วมันเข้าเขาไม่ต้องกลัว
ยาวเป็นศอกเลย
อะไร
ใหญ่เขาใหญ่
โอ้โหนะครับผลงาน โอ้ย
โอ้ปลานิลสองตัว โอ้ยตัวนี้ใช้ได้ใหญ่
เอาออกแดดเลยเอาออกแดด
อ้าว เทค คิวไปมือพี่นี่ละ
โหสองตัวจบเลยครับ
อุ้ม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 นี้ เอาเชื่อไป
เอาไปทางนี้เลยนะ
จะไปไม่ได้เดี๋ยวเขาไปแกะนู้น เดี๋ยวเขาไปแกะนู้น
สองตัวรู้เรื่องครับ
สองตัวรู้เรื่องครับสวาย
กินลูกกิน
ปลาอะไรตัวนะ
เหมือนปลาเจอปลายี่สกตอนแรก
ใช่ไหมแต่มันไม่อยู่ใช่ไหม
นี่ ยาวๆหน่อย
เออ
เออยี่สกก็ดี
มันดิ้นเลย
มันหลุด
สบายเบื่อแล้ว
ตัวเปลี่ยนตัวนึง
เฮ้ยได้ปลาตีนเลยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่
ปลาตีนปลาตีน
กินตับเอา
นี่ไม่ใช่ปลาตี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอยเอ้ยไปบอยไปบอยไปบอย
โอ้ มันนี่ตัวใหญ่นี่หว่า กินอะไรกันเด็กๆ
อ้วนตุ๊บ
แบบนึง
ไม่ทันโยนเข้าไปไงวะเนี่ย
มาบ้านพี่นี่ต้องตั้งแต่ทำกินเองนะหากินเองหากินเองเสร็จไม่พอต้องทำกินเองด้วย
เออ
ใหญ่มากครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด็ก พี่พี่ผูกผูกผูกเสาไว้ก่อน วาง
คุณเอากระมังหรือจะชามไหม
เนี่ย เอาเอา เอาเส้นแดงปูเส้นแดงปู มันยาว
โอ้
พอพอพออ่ะ
ดูไซส์ครับ ไว้เลยเพิ่ม
พี่เอาตัววิ่งมา
พอเราปลดเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเหมือนเดิมครับ
อืมจะดีหรือ นี่ biker นะครับอย่าคิดว่าเป็นชาวประมงนะฮะเนี่ย จริงๆแล้วเป็น biker นะครับ
อ่ะเสร็จ อ่ะ ค่อยๆดึงออกมา
ระวังแง่งใช่ไหมเขาเรียกแง่งไหม
เงี้ยงเงี้ยง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ๋อแง่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 ต้องไอ้นี่
เงี้ยงสิ ผันไม่ดีเงี้ยง
ระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
พอรู้ละรู้ละ
ปลาอะไรอ่ะปลา
สบายพี่
มันเป็นเอ็นเอ็นนี่มันเป็นเอ็นเอ็นเกลียวมันจะเจ็บแป๊บนึง
สวาย ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวนี้ตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่
เออตัวเล็กตัวเล็ก
รุ่นหลัง
กินมะหลาไม่กินก็ปล่อยไว้
กินได้
อื
นี่เล็กใช่ไหม
ม
นี่ก็สองโลแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ปลาไม่เคยใหญ่เลย
ตะเพียนน้อยๆสองตัว
ระวังระวังนะระวัง
โอ้ตัวเท่าฝ่ามือเลย
มือนะ
ใหญ่กว่า
ปลา ไม่มีใครมารักปลาในบ่อเหรอ
ปลานิลนี่ก็เป็นโลเนี่ย
ไม่มีหรอก
จริงเหรอทำไมปลามันหาย
อุ้ยอุ้ย
ก็มันไม่ขึ้นไงมันร้อน
เอาเอาเอา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงบ่อเดี๋ยวลงบ่อ
ระวังหล่น
กระทุ้งไข่นอนงออีก
จับจับจับ
ส่งไม่ได้เหรอพี่เสก
เสกเมาน้ำเปล่าลูก
ตะเพียน
สางที
สุดยอด
อ่ะฟุกถือไว้
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าไปทำเมนูอะไรกัน ตอนนี้ให้เก็บออกมาก่อน
มันจะบานไหมเนี่ย
ไม่บานแต่เอาขึ้นอีกยาวอีก
เฮ้ยให้เขาลองให้เขาอยากลองวิชา
ติดติดดินไม่ได้ หนูว่าแล้วล่วงน้ำรอบสอง
ว้าว ปลาสามโลกว่าด้วย
เอายังอ่ะรอดูอยู่เนี่ย
ยังไม่เก็บตีนแหลงไปเลยเนี่ย เม็ดไม่ปุ๋ยเลย
เอายัง
เอาแล้วเนี่ยถ่ายตั้งนานแล้วเนี่ย
เราก็ต้องใช้สปริง
งมงมไปก่อน ลงไปงมก่อนกลัวหลุด
ปลากระมังอะไรวะเนี่ย โอ้ปลาดีปลาดีพอพอพอได้ปลาดี สงสัยจะท่องถูกบทแล้ว มันไม่กลมเลย
เฮ้ยบุดบุดแล้วบุดแล้ว มาแล้ว ได้เท่าไหร่ หนึ่งตัว อุ้ย โอ้ย
สูสีอยู่
แม่นะครับ
นี่แหละครับวิถีชาวบ้านของเรา ชาวไร่ชาวนาของบ้านเฮา
ผลงานนะครับโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย ได้อยู่
เอาละ
เนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งตัว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่งตัวตอนนี้ทำอะไรครับ
ทำปลาอยู่ครับตอนนี้ รอต่อไปครับ
ทำปลาครับอันนี้ทำทำปลาครับ อุ้ยเลือดออก
แผนกเพชฌฆาต
นี่พี่เป็นอะไรวะ อาบน้ำ
เว้
ฮะก็ลากเข้ามาไง
ย ตัวอะไรวะเนี่ย
อ่ะยันยันมือเข้ามามันร้อน มาลูกมาลูกมาอยู่เฉยอยู่เฉย
เออ
ไม่ได้ดูพี่ตังไม่ได้ดู
อ่าน้ำร้อน
ตัวล่ำบึกเลย
อันนี้คืออะไรนี่คือรอให้มันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนนะ
อ๋อไอ้รอให้มันเล่นใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เอาเปียกเปียก เนี่ยพ่อครัวครับ
แม่รอกินปลาอยู่แม่
ปลาที่หามาได้เมื่อเช้าครับ
อ้าว